ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์ดีวันนี้ก็จะพาทุกคนมา กินตำมะม่วงนะ นี่ไงเห็นไหม ชิมกันกินเลย ปลาแดกข้นนัว ส้ม บอกเลยตอนเย็น ขี้แตกแน่นอน อันนี้ก็คือเสียง เขาหาเสียงอบตนะ เสียงแทรกอะไรก็ ธรรมดาเพราะว่าบ้านผม ติดถนนนะ ส้ม อะไรวะ ขี้แตกแน่นอน สบข้าวเที่ยงก็ยังไม่กินนะครับนี่เวลาก็ บ่ายหนึ่งนะแต่ผมกินส้มเลย ไอ้ <laughs> ขี้แตกแน่นอน เห็นไหมเห็นไหมนี่ไง มับเข้าให้ เริ่ม โอ้ บรรยากาศก็ลม เย็นสบายนะนี่ก็คือแบบข้างบ้านผมเองข้างห้องผมเองนะ ผมเริ่มอิ่มแล้ว เขามาหาเสียงอีกแล้วนะเห็นไหม
วิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่นให้ตำบลดำม่วงคำกำลังน่าอยู่ควบคู่การดูแลเบิ่งแยงคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
ได้ยินเสียงไหมเสียงเขามาหาเสียงอบตนะ
บริหารงานโดยยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาโปร่งใสตรวจสอบได้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสุภาพรพุทธสังเบอร์หนึ่งมีแนวนโยบายในการบริหารงานที่ยึดพี่น้องประชาชน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่
เป็นศูนย์กลางในการพัฒนานโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานขยายไฟฟ้าส่องสว่างถนนสู่ไร่นาปรับปรุงถนนหนทาง
เราก็รอให้เขาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อย
ร่องระบายน้ำพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ประปาน้ำกินน้ำใช้ให้มีความสะอาดและสร้างความสะดวกสบายด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
พูดจบคลิปนะ ผมก็ อิ่มแล้วนะเห็นไหม
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชน
นี่ ตำมะม่วง
และในทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเบอร์หนึ่ง
ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
สุภาพรพุทธสังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง
พร้อมสนับสนุนกิจกรรม
เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็ 24 คนนะใน
ของ อสมอบต สปชมรมกู้ภัย
YouTube
สืบสานศิลปะวัฒนธรรม
เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย
อนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น